เลย สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้อง ปุ้นซาว โอ้ย ใส่บักพริกแบบเผ็ดๆ ส่วงๆ เลยพี่น้อง ใส่กับผัก กินกับนี่ค่ะ หนังไก่กรอบค่ะ พากินค่ะ ไว้ทางข้าง ซังมันถืกน้ำแล้วมันบ่กรอบมันนะ มันถืกน้ำแล้วมันจะบ่กรอบ มักตอนกรอบๆ โอ้ ชิมมันก่อน โอ้ย จวดแล้วพี่น้อง แดงแล้ว แดงอีกก่อน โอ้ กินบักพริก บักพริกตีดัง นี่นะพี่น้อง โอ้ จามจ้ะเนาะ ข้าวปุ้นซาว มันต้องเผ็ดๆ แบบนี้แหละค่ะ จึงส่วง แดงๆ เลยเบิ่งน้ำนี่แหละค่ะ แดงๆ สิล่ะพี่น้อง แซ่บๆ เลย สวัสดีก่อน มาพี่น้องมา เว้าแล้วก็กินเลยเนาะค่ะ ซดผักกับน้ำเลยแบบ ตอนแรกว่าสิใส่มือ บ่ใส่ดอกค่ะ ใส่ช้อนนี่แหละ อ่ะ หมุนติ้วๆ จั่งซี้ล่ะ หนังไก่เสื้อ แซ่บ โอ้ย แซ่บคัก หู ส่วงเลยค่ะบัดนี้ มื้อนี้โอ๋เอ๋กินได้ตามส่ำนี่แหละค่ะ อู้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เผ็ดๆ เลยค่ะ กับหนังไก่กรอบพากินค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวโอ๋เอ๋เอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อู้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวว่าขอบคุณค่ะ